ตัวอย่าง สอง ร้านนี้เขาขายสินค้าเหมือนกัน แต่ว่า สอง ร้านนี้ต่างกัน A กับ B เนี่ยถามว่าร้านไหนน่าซื้อมากกว่ากัน ให้เวลาคิด สอง วินาที หนึ่ง สอง หมดเวลา ฮายสวัสดีทุกคนตัวปกรณ์นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างจ้าฮัลโหลทุกคนเอ้ยช่วงนี้ก็คือพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ผุดกันออกมาเต็มไปหมดเป็นดอกเห็ดไปเลย แต่ว่าหลายๆคนก็มีความแบบว่าตกม้าตาย เพราะว่าอะไร เพราะว่ารูปภาพทำรูปกราฟิกออกมาได้ไม่ปังปุ้งพอ มีใครแบบจะซื้อของออนไลน์แต่ว่าไปเจอร้านหนึ่งแบบอุ้ยทำภาพไม่สวยอ่ะเลิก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 เนี่ยหงุดหงิดมีบ้างมะนี่มีนะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคดีๆในมุมมองศิลปะ ที่อาจจะช่วยให้ยอดขายของคุณพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เนี่ยขึ้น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 ก็เป็นได้ แล้วก็มีเครื่องมือเด็ดๆ มานำเสนออีกเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นจดได้จดแคปได้แคปเริ่ม คลิปนี้ ais เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับเรา แต่ว่าเดี๋ยวมาคุยอีกทีนึง อยากจะให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ก่อนก็คือ first impression ภาพลักษณ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ การที่เราแบบว่าแต่งตัวสวยสะอาดสะอ้านออกจากบ้านเนี่ย ก็ทำให้เรามั่นใจใช่ไหมแล้วก็ใครก็ตามที่มาคุยกับเราก็จะแบบเฮ้ยคนนี้มันดูแบบน่าคุยนึกออกปะกราฟิกก็เหมือนกัน กราฟิกที่ดูดีก็ทำให้ข้อความ message ของเราเนี่ยดูปังปุ้งปุ้งปังปุ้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 งไปอีก ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ตัวอย่าง สอง ร้านนี้เขาขายสินค้าเหมือนกัน แต่ว่า สอง ร้านนี้ต่างกัน A กับ B เนี่ยถามว่าร้านไหนน่าซื้อมากกว่ากัน ให้เวลาคิด สอง วินาที หนึ่ง สอง หมดเวลา ก็ต้องร้าน B ใช่ไหมล่ะ อืม เพราะอะไร เพราะว่าร้าน B มีความแบบกราฟิกสวยสะอาดสะอาดอะไรก่อน สะอาด <laughs> กราฟิกสวยสะอาด สะดุดตาดูแบบ เฮ้ย คุณลูกค้ามาดูก็จะแบบเออดูดูมีความใส่ใจ เห็นไหมดูมีความใส่ใจมีความประณีตทั้งที่ขายสินค้าเหมือนกันเลยอ่ะเอาแชทถามว่าอะไรนะ เออแล้วอย่างนี้ฉันไม่ได้จบศิลปะทำกราฟิกได้ไหมคะ อุ้ยได้ครับคุณผู้ชม คือยุคนี้สมัยนี้มันไม่ต้องแบบจบศิลปะ เราก็สามารถทำกราฟิกกันเองได้ที่บ้านหรือว่าทำรูปภาพเองได้ที่บ้านแล้วก็เป็น skill ที่เอาจริง ๆ มันไม่ยากถ้าจับประเด็นจับทางถูกนะคะ และเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มาช่วยให้เราแบบเอ้ยทำงานต่างๆ ได้ไวได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ขอแนะนำให้รู้จักกับ C A N V A Canva ว้าว ขนาดนั้นเลยเลยขนาดนั้นเลยคือพอใช้เองนะแกนะ โอ้ย ง่ายจัง <laughs> ง่ายจังมุ้ย แล้วล่าสุดก็คือทีมงานทุกคนมี Canva กันหมดแล้วนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว คือ Canva เนี่ยเขาเป็นมิตรกับมือใหม่มากๆ แล้วก็สามารถทำออกมาได้ friendly เหมาะสำหรับทุกๆคนที่อยากจะทำกราฟิกจบได้ในคนเดียวแบบไม่ยุ่งยาก แล้วก็ที่สำคัญคือมันสวยปังในเวลาอันรวดเร็วดีไหม อ่ะก่อนจะไปหัดทำ Canva กัน ไหนๆมาดูช่อง Atompakon แล้วเนี่ยมันต้องไม่เหมือนใครเว้ยคนอื่นเขาสอนทำ Canva แต่ว่าเราจะสอนใช้สอนได้ไหมใช้คำว่าบอกแล้วเก้าสิบจะแบ่งปันความรู้ของการออกแบบที่ทุกคนสามารถจดไปทำได้ง่ายๆนี่เออตอนพอเธอลองทำ Canva จะได้แบบอ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองไอ้พวกนักออกแบบมันคิดกันอย่างนี้นี่เองอย่างนี้อย่างแรกเลยก่อนอื่นก่อนใดเราเริ่มวางแผนการออกแบบของเราก่อนต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรยกตัวอย่างแบบใน Canva เนี่ยเขาก็จะมี template ของแต่ละงานให้เราได้เลือกเยอะมากจะเป็นการออกแบบโปสการ์ดเป็นการออกแบบโปสเตอร์เป็นใบเมนูอาหารหรือจะเป็นแบนเนอร์โฆษณาออนไลน์ Facebook Instagram ต่างๆก็คือมี template ให้เรากดคลิกคลิกคลิกเอาแบบนี้ครับก็จะได้ไซส์ที่ออกมาแบบพอดีเป๊ะเลยทันทีพอเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรใช่ไหมมันก็จะได้ง่ายเราจะได้ไม่อุ๊ยทั้งทำหลายๆอย่างเนี่ยเออแต่ถ้ารู้มีจุดประสงค์มาก่อนว่าอาจจะทำแบนเนอร์สำหรับ Instagram อย่างเงี้ยมันก็เลยโอเคงั้นก็อยู่ในกรอบเท่านี้ไหมอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะทีนี้ได้ template มาแล้วมาลองจัดองค์ประกอบของภาพกันซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยถ้าเราจัดเละๆเทะๆก็คือภาพก็คือไปเรื่อยอยู่อย่างนี้นี่คือสิ่งที่จะขายงานเราได้สิ่งที่จะขายอย่างนี้บางคนอยากใส่เยอะอยากมีทุกอย่างอยากใส่โอ้เยอะมากเป็นโอ้อย่างนี้ไงเลือกเอาสิ่งที่สำคัญสิ่งที่อยากนำเสนอมาใส่ใน template ของเรานะฮะใครๆก็อยากให้สินค้าของเราดูเด่นดูปังใช่ไหมถ้าสินค้าเด่นก็เท่ากับว่าลูกค้าจำสินค้าของเราได้อ้าวเราต้องไปวางตรงไหนอะมุมมุมซ้ายมุมขวามุมอะไรอย่างนี้ก็คือแบบอุ๊ยมันเต็มไปหมดเลยก็คุณพี่เอางี้ มันมีสูตรแกอันนี้เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับระดับมืออาชีพที่เขาจะไม่บอกกันนะเขาจะไม่บอกกันจริงเฉพาะวงการศิลปะวงการ artist วงการสายผลิตเขาห่วงมากสิ่งนี้เรียกว่าตารางเก้าช่องแคปรูปไปอ่ะแคปไปมันก็คือการวางองค์ประกอบของภาพให้ดูแบบดูสมดุลดูลงตัวดูสวยดูน่ามองใช่ไหมถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือแบบเอ้ยอยากให้ดูเด่นก็อยู่ตรงกลางไหมล่ะแต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่ต้องอยู่ตรงกลางเสมอไปก็ได้ไงเราสามารถเอาไปวางในมุมอื่นๆของภาพได้โดยที่เราลองใช้ตารางเก้าช่องเนี่ยแปะท่าลงไปเลยแบ่งรูปออกเป็นเก้าช่องทั้งแนวนอนแนวตั้งเท่าๆกันมันก็จะมีจุดตัดทั้งสี่โผล่ขึ้นมาเห็นไหม ตำแหน่งที่เหมาะสมในการวางองค์ประกอบก็คืออยู่แถวๆตรงจุดตัดทั้งสี่นั่นแหละจะเอาไปใส่อยู่ตรงไหนมันก็จะมองเห็นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แบบไม่ถูกลบเลือนหายไปแล้วถ้าอยากได้รูปภาพสวยๆหรือว่าของตกแต่งปุ๊กปิ๊กสารพัดของตกแต่งปุ๊กปิ๊กเนี่ยก็คือ Canva เขาก็มีองค์ประกอบเหล่านี้แถมมาให้อยู่แล้วเลือกหยิบมาใส่ได้เลยแนะนำให้ใช้ Canva แบบโปรเพราะว่าไอ้ของ Element พวกนี้มีให้เลือกเยอะแบบเยอะแถมนิดนึงอีกอันหนึ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็คือเครื่องมือ บี จี Remover อันนี้เฉพาะโปรเท่านั้นนะฮะก็คือกดคลิกเดียวปุ๊บพื้นหลังของวัตถุหายไปเลย ดีไหมโอ้เมื่อก่อนชั้นนี้ก่อนรู้จัก Canva นี้ต้องเข้า Photoshop นะต้องใช้โปรแกรมตัดต่อภาพโดยเฉพาะเพื่อในการลบพื้นหลังแต่เดี๋ยวนี้ก็คือคลิกเดียว Text โดนใจ แกนอกจากภาพจะต้องดึงดูดแล้วเนี่ยนะ สมมุติเราเลือกในการวางองค์ประกอบของภาพได้แล้วเนี่ย อีกอันที่สำคัญก็คือข้อความ ข้อความที่มันอยู่ในกราฟิกของเราเฮ้ย มันจะเป็นตัวช่วยได้ทำให้อ๋อนี่คือกำลังขายอะไรใช่ไหม headline อันที่ใหญ่สุดก็จะเห็นเป็นอันดับแรก มองเห็นเป็นอันดับแรกรองลงมาก็เป็น sub headline ขยายความให้ลูกค้าเข้าใจสินค้ามากขึ้นคำเหล่านี้ก็ต้องใช้คำที่ดูกระชับ เพราะว่ามันเป็นมันต้องสั้นๆเนาะดูกระชับดูดึงดูด อันนี้ต้องทดสอบ skill copywriter ของแต่ละคนแล้ว ถ้าใครมี headline ที่ดีเนี่ย โอ้ยสินค้าเราจะแบบ น่าสนใจ อย่างนี้ขึ้นมาเลย เพราะอย่าลืมว่าในวงการออนไลน์เนี่ย สมมติว่าเราขายของออนไลน์ใช่ไหมลูกค้ามีเวลาน้อยมากในการแบบดูกราฟิกของเราแบบเผลอๆเขามองผ่านปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียว เราไม่สนใจเราอีกเลย เธอต้องดึงดูดคนดูให้อยู่ภายในเวลา สองถึงสาม วินาที ด้วยรูปภาพแล้วก็ headline นะ Style and text พูดถึงสไตล์ก็แต่งตัวนิดนึงให้ดูมีสไตล์ เพราะว่าเราเป็นคนยุคใหม่ที่มีสไตล์ <laughs> ใน Canva เขาก็มีสไตล์ให้เลือกเยอะแยะมากมายจะเป็น template หรือจะเป็นตัว text ตัวฟอนต์ต่างๆเนี่ย โอ้ย มีให้เลือกเยอะมาก เราก็จะสามารถที่จะ match สไตล์กับสินค้าให้มันเข้ากันได้แบบภายในไม่กี่คลิกใช่ไหม ดีไหม สี color Oh my god ช่องเราชอบพูดถึงเรื่องสีกันบ่อยมาก เพราะว่ามันสำคัญจริง ๆ นะ เอาตรงๆ สีทุกสีมีความหมาย ถ้าเราเลือกมาใช้ให้ match ให้ตรงกับจุดประสงค์ของสินค้า มันก็จะทำให้แบบดูปังปุ้งไปมากขึ้นอีก คลิปนี้ปังปุ้งไปกี่ครั้งแล้ว <laughs> ช่วยกันนับนะ เช่นสีเขียวก็จะให้ความรู้สึกแบบเออมั่นคงเป็นมิตร โอ้โห นี่เข้าลูกค้าอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> พูดถึงสีเขียวเลยเหรอ ความเป็นมิตรความ green green ความสดชื่นอะไรเงี้ย แต่ลองดูความหมายของสีได้นะครับ และอย่างที่บอกเรามีเวลาน้อยมากในการจับจุดสนใจของลูกค้าของเรา เพราะฉะนั้นการเลือกคู่สีที่มันดูแบบดูไปด้วยกันได้ก็ทำให้แบบเออโอเค แต่ถ้ามันเลือกมาแบบตัดกันมาก เช่นแบบสีเขียวกับสีแดงที่มัน contrast กันมากๆเนี่ย มันก็จะดูรู้สึกปวดตา แล้วก็ทำให้ภาพดูกลมกล่อมได้ยาก อันนี้อาจจะต้องพึ่ง skill ทักษะของคนที่มีความรู้เรื่องศิลปะจริง ๆ แต่ถ้าใครไม่เก่งก็ลองดูคู่สีที่ไปด้วยกันได้ แต่ถ้าอยากจะได้ trick ที่มันง่ายมากๆเนี่ยนะ ง่ายแบบจำได้ง่าย ๆ ก็คือ พื้นหลังสีเข้ม ถ้าพื้นหลังสีเข้มวัตถุเราสีอ่อนเด่นแน่นอน หรือถ้าพื้นหลังสีอ่อนวัตถุเราสีเข้มเด่นแน่นอนเอาจำพื้นหลังสีเข้มวัตถุสีอ่อน พื้นหลังสีอ่อนวัตถุสีเข้ม พื้นหลังเข้มวัตถุอ่อนวัตถุอ่อนพื้นหลังเข้มพื้นหลังเข้มวัตถุอ่อนวัตถุอ่อนพื้นหลังเข้มมันก็จะไม่จมก็จะไม่หายไปนึกออกปะลองจำไปใช้ดูนะฮะแต่ว่า trick เหล่านี้ไม่มีกฎตายตัว ถ้าใครฝึกฝนบ่อยๆก็จะยิ่งเก่ง แต่ว่าหลายคนถามว่าเอ้ย แล้วอย่างนี้เราจะต้องไปพึ่ง graphic design อยู่หรือเปล่า เอาจริงๆถ้าเราอยากจะทำงานที่แบบโปรจริง ๆ โปรมากๆที่มันมีกระบวนการคิดที่แบบว่าอู้ลึกลับซับซ้อนเนี่ย ก็ให้เป็นหน้าที่ของ graphic designer ที่เขาถนัดเรื่องนี้ในการทำนะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นหรืออยากจะทำง่ายๆเนี่ย ลอง Canva Pro ดูอันนี้ Amazing ชีวิตง่ายขึ้นมากๆ โอเค เปลี่ยนที่นั่งให้มาดูแบบชิลๆขึ้น เพราะว่าเรื่องราวของกราฟิกเนี่ย เราพอได้รับความรู้กันไปแล้วจากผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้เชี่ยวชาญอะไรก่อน ก็คือแบ่งปันความรู้กัน แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของการจัดการกราฟิกแล้วเนี่ย เรื่องราวของระบบหลังบ้านของชาวพ่อค้าแม่ค้าก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าไม่มีตัวช่วยมาช่วยก็คือแบบปวดหัวอ่ะพูดตรงๆ ถ้าใครอยากได้ระบบที่ดี ทำงานได้ง่ายแล้วก็แม่นยำ ให้ทุกคนลองใช้ My Order อันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นยาแก้ปวดหัวได้ดีมากเลย คือสามารถช่วยชีวิตคุณเหล่าพ่อค้าแม่ค้า ทั้งเรื่องการจัดการออเดอร์ การตอบแชท การเช็คสต็อก การขนส่ง โอ้ยม้วนเดียวจบเลย ดีไหม คือ My Order เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเชื่อมกับเพจของร้านเราได้เลยทุกแอป ไม่ต้องไปไล่ดูทีละแอป มีกี่แอปพลิเคชัน ไม่ต้องไปนั่งเปิดไล่ดู คุณพี่จะขายกี่ร้านจะขายกี่เพจ ก็รวมให้ที่เดียวหมดเลยจบ คุณพี่ก็จะไม่พลาดสักออเดอร์ รวมให้อยู่ที่นี่แล้ว จบ คือจะ set bot ไว้ตอบคอมเมนต์เพจ คอย noti คนในแชทที่เขาสนใจสินค้าของเรา feel แบบ follow up ดูยอดขายแต่ละช่วงเวลา ชิ้นไหนขายช่วงไหน ก็สรุปมาให้เลยปังมาก แถมเวลาที่เอาไปขายก็คืออัปเดตสต็อกต่างๆให้ด้วย ประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งเป็นไมเกรนคอยตอบออเดอร์ออเดอร์เช็คสต็อกอะไรอย่างนี้นะ My Order จะมา support ให้เราในเรื่องนี้ แต่ว่าที่เด็ดก็คือเขาจะมีการคำนวณค่าขนส่งให้เรา ถ้ามันต้องส่งพื้นที่ห่างไกลก็คือแจ้งเตือนเรา เจ้าไหนส่งให้ราคาเท่าไหร่ เราไม่ต้องมานั่งคอย search โอ๊ยอัปเดตราคาอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วปุ๊บปั๊บสั่งปริ้นฉลากแปะขนส่งของแต่ละเจ้ามาให้เราได้เลย แถมตรวจสอบสลิปปลอมไปอีก โอ้เทคโนโลยีนะแอปเดียวทำงานไปแล้วสิบนาทีน้ำตาจะไหลอยู่ดีแอปมันจะมาแย่งงาน เราไปแล้วเหรอเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องรู้จักสบายนะเราจะได้เป็นแบบเจ้าของธุรกิจ เออเปลี่ยนเวลามาก เอาละเราได้ภาพกราฟิกจาก Canva ไว้โปรโมทสินค้าของเราแล้วใช่ไหม มี My Order ไว้คอยจัดการระบบหลังบ้านของเรา แล้วถ้าพูดถึงการขนส่งแบบ Delivery วันนั้นวันนั้นล่ะ feel แบบ Line Man อย่างงี้ล่ะอะแก ถ้าเกิดว่าร้านไหนที่มันมีการส่งแบบภายในวันนั้นอ่ะ อุ้ยเคยเป็นไหมกิเลสมันมาแล้วมันต้องอยากได้เลย แต่ถ้าเขาสามารถส่ง Line Man Delivery วันนั้นได้เนี่ย โอ้โหโอนค่ะ แล้วมาส่งเลยค่ะหกโมงเย็นวันนี้ค่ะ อย่างนี้เราก็สามารถเพิ่มยอดขายให้มันดันปุ๊บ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 เข้าไปได้อีกใช่ไหมยุคนี้ยุคคอนเทนต์เนาะเลือกซื้ออะไรมาก็อยากจะใช้เลย แล้วความ Line Man Messenger ก็คือแบบ feel พระมาโปรด สั่งปุ๊บส่งเลยทันใจมาก เร็วกว่าไปซื้อที่ร้านอีกเธอ คือ Line Man Messenger เนี่ยเขาก็จะมีความแบบช่วยส่งให้ได้เลยภายในวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็มีอยู่ทั่วประเทศ และข่าวดีก็คือ ตอนนี้วันนี้นะฮะเขามีส่วนลดขนส่งสูงสุด สามพันหนึ่งร้อย บาทมาจากทุกคน ว้าว อ่ะอยากจะได้สุโค้ดส่วนลดอยากจะใช้แอปเหล่านี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจแล้วแบบเออไปสมัครแอปแยกเนี่ยแต่ละอันมีการจ่ายรายเดือนที่ก็พูดถึงก็มีต้นทุนที่เยอะอยู่นะถ้าจะไปสมัคร Canva จะสมัคร My Order แล้วก็เอา Line Man Messenger ด้วยโอ้โหนะฮะแต่ว่า โอ๊ย ผู้ใหญ่ใจดีในคลิปนี้เขามีการ support คุณพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ทุกท่านเขาได้มัดรวมทุกแอปที่ป้ายยามาให้กันแบบจุกๆผู้ใหญ่ใจดีของเราในคลิปนี้ทุกคนจ๋าขอแนะนำ ais อุ้ยตอนนี้เขากำลังมีโปรแพ็กเกจดีๆ ais ห้า จี Seller เอาไป โอ้โห ฟัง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 โปรนี้นะฮะราคาเริ่มต้นหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อะไรบ้างไล่ให้ฟังเลย นี่ทุกคนจ๋าพอสมัครใช้ปุ๊บใช่ไหมสามารถทดลองใช้งาน Canva แบบพรีเมียมเอาไปเลยสี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวัน ทดลองใช้งาน My Order นานหกเดือน My Order นะหกเดือน แล้วก็ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อเครื่อง Easy Print เอ้ยสำคัญต้องมีเครื่อง Easy Print แล้วก็คูปองส่วนลด Line Man Messenger รวมสูงสุด สามพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ สามพันหนึ่งร้อย บาท เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนมากๆนะฮะ และไม่หมดแค่นี้ ais เขาให้เน็ตไปใช้กันแบบจุกๆ สี่สิบห้า กิก โทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยห้าสิบ นาที ฟรี Wi-Fi เออ หกเก้าเก้า นะไม่พอนะจ๊ะ โทรฟรี เจ็ดสิบเก้า เบอร์ทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเบอร์ธนาคาร เบอร์ขนส่ง รวม หนึ่งร้อย นาที แล้วก็ฟรีใช้งาน Secure Net ช่วยป้องกันไวรัสหรือว่าพวกลิงก์อะไรที่มันประหลาดประหลาดน่าสงสัยน่าสงสัย นาน หก เดือนจ้ะพี่จ๋า ทั้งหมดนี้รวบตึงอยู่ให้ในโปร ais ห้า จี Seller ราคาเริ่มต้น หกเก้าเก้า ซื้อไหมคะ คุ้มไหมคะ คุ้มค่ะ โอ้ยอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือการเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สมัยนี้ก็คือมีเรื่องที่ต้องทำเต็มไปหมดแต่โชคดีเขามีเทคโนโลยีมาช่วยเหลือเราไม่ต้องมานั่งปวดหัวอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วอยากได้ตัวช่วยดีๆแบบนี้ ais ห้า จี Seller ด้วยนะฮะใครที่สนใจหรือว่าอยากดูอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยขอขอบคุณ ais ห้า จี Seller ด้วยนะฮะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับเราในคลิปนี้นะครับผมและถ้าเกิดใครอยากจะมีข้อมูลมาแบ่งปันเรื่องราวของการเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันที่ด้านล่างได้นะฮะหวังว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ความใจจอยกลับไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีกันและ บาย